อู้ มาดูหน้างานกันมั่งครับผม บอกเลยว่ามันแน่นอนงานเนี้ย ดูเจ้าอาร์ม ติดแล้ว เอา เละตุ่มเป๊ะ สนุกสนานเลยทีมงานรถหกล้อ หยุดวิ่งไม่ได้ครับงานเร่งครับ ว้าดู เละตุ่มเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> จะถอยขึ้นเลยล่ะ นี่ ลื่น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  จะพุ่งครับ รถไถก็ทำทางขึ้นก่อน ขึ้นไปเทข้างบนครับไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าพี่น้องต้องปูทางเอาอย่างนี้แหละ เครื่องล้อแล้วเบิ้ลเครื่องล้อแล้วพี่หนึ่ง ขนาดรถไถยังลื่นอ่ะ ไป ไป ไหวไม่ไหวงานนี้สนุกพี่น้องเอ้ยความคลิปนี้เอาความสนุกอย่างเดียว ไหวไม่ไหว ถอยขึ้นไปทางเทิงครับทางบน ไหวไหม ดาพระเอก ไม่ยอมครับ งานนี้ไม่ยอมครับ ดูเบรกแต่ละทีนี่ ดำเลยดำเลย ขึ้นไม่ได้ครับลื่นครับ งานคลิปนี้เอาความมันอย่างเดียวพี่น้อง จะมันแค่ไหนติดตามชมครับ โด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  ดิฟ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 โชว์หน่อยสิ นี่ดิฟโชว์เลยดิฟโชว์หน่อย งานเนี้ย สนุกสนาน น้องทะเลซ่า เฮ้ยตูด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 เบรกไม่อยู่ระวังกันด้วยเด้อ ให้พี่หนึ่งทำทางก่อนครับผม ต้องปูทางขึ้นครับ งานนี้เจอแบบนี้รถไถหนักใจเลยครับผมขึ้นไปเทด้านบนไม่ได้อะ ไป ขึ้นได้ไหม จะขึ้นได้ไหมว้าวคลิปนี้เอาความมันครับ ไปแล้ว เดินหน้าไปแล้วไปแล้ว ว้าย ติดฝัก ลื่นครับลื่นลื่นลื่น ถอยครับถอยครับ นี่เฮ้ดิฟเลยเป็นไง ดิฟเลยเป็นไง งานนี้ครับความมันครับคลิปนี้ครับ ดูเบรกแต่ละทีนี่อันตรายมาก เบรกไม่ค่อยอยู่นะครับมันลื่นครับ อย่าจ่อตูดกันเด็ดขาด เทครับเทปูทางครับ นี่ คลิปนี้เอาความมันนะพี่น้องเอ้ย ฝนตกถล่มเมื่อคืนครับ ขนาดรถไถยังลื่น ดู ดูเลยดูนะ กล้าเปล่า ไปแต่เย้ย มาครับมันจะคันไหนจะขึ้นบนได้ไหม ไปแล้ว นี่ ได้ไหมเฮ้ยได้ไหมเฮ้ย ไหวโอ้โห แก้ว แก้วแก้ว รถแรงรถแรง แก้ว ไปแล้วแต่เย้ยขึ้นไปได้แล้ว เอาเหลืองอลามงามแท้ เฮ้ยเบรกก่อนเบรกก่อนใจเย็น เราก็แต่งทางก่อนเราก็แต่งทางก่อนแต่เย้ยขึ้นไปได้แล้วครับดันบนนู่นแต่เย้ยอะรถแรงอะ ไปแล้วเหลืองอลามงามแท้ครับ เรียบร้อย ยางมันเล็กอ่ะ ไม่มี มีแต่ดินแบบนี้แหละ ดำเลย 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 ไม่ไหวครับ อะไรครับเนี่ย ไม่ลง อะไรครับเนี่ย พอเดี๋ยว เรียบร้อยครับ ฝนตกถนนลื่น ฝนตกถนนลื่น ฮะ งานนี้บอกเลยว่า ยากสุดๆ ฝนตกมา อีกหนึ่งดันเลย ดันเลย มาร์ค มาร์ค โยกถอยหลังหน่อย อ๋อ โยกถอยหลังให้มันมีจังหวะพุ่งอ่ะ พอ แล้วให้จังหวะให้รถไถพุ่งปุ๊บ มันก็ได้ขึ้นปุ๊บเลยนะครับ ไป เรียบร้อย ได้แล้วครับ เทเลย สนุกสนาน งานเนี่ย น้องทะเลซ่าก็จมอยู่นี่แหละ ขึ้นไม่ได้อะ มา มา อะไรครับ น้องทะเลซ่าจะพ้นเปล่า เหยียบ โอ้ สบายแล้ว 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 ได้แล้ว ได้แล้ว ขึ้นสบายสบายแล้วตอนเนี้ย แน่นแล้ว แน่นแล้ว เอา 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 ถึงไม่ถึง เอา มา อามน้อยสอยยิกครับ พ้นไหม อ้าว ตั้งลำไหม พ้นไหม สบาย ท่อไม่ดังอะครับ อ้าว ไอ้นี่ อู้ กับโดนกระชนว่ะ ระวังข้างหลังด้วยเด้อ ขึ้นไม่ได้ครับตรงนั้น โอ้ เกียร์อะไรวะ ถอยตั้งลำใหม่ครับ เหยียบ สบายครับ เฮ้ย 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 อ่ะ เจ้าล็อกคงคุยครับ จะพ้นไหม ว้าว แล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ